Ulti ไม้หน้าสาม ตายหาไปชาก่อนที่มึงจะขับซาซาบิ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ ตอนนี้ก็มีหุ่นมากหน้าหลายตากำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ละตัวก็เป็นตัวที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ซึ่งครั้งนี้ก็เราก็กลับมาทำหุ่นที่ไม่เคยมีในเกมหลัก ผมก็ได้เคยพูดไปแล้วว่าอยากจะเล่นหุ่นตัวนี้ ซึ่งก็มีคนส่งมาให้ยืมก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ มาหุ่นที่เราจะรีวิวครั้งนี้ก็คือนี่เลย ก็ก่อนหน้าชาเคาน์เตอร์นิดนึงนะ แน่นอนว่ามันมีอยู่ไม่กี่เกมหรอกที่หุ่นตัวนี้จะโผล่มาได้นะครับสำหรับ moon gundam หุ่นที่เป็นรุ่นต้นแบบก่อนจะไปเป็นซาซาบินั่นเองนะครับสำหรับมังงะผมไม่เคยอ่านก็อาจจะไม่ทราบเรื่องอะไรมาก รู้แค่ว่ามันเป็นตัวต้นแบบของซาซาบินั่นแหละ เราก็จะมารีวิวตัวนี้กันนะครับในครั้งนี้ มีแค่ไม่กี่เกมมั้งที่เอาหุ่นตัวนี้มาในเกม อย่างมากก็มีแต่พวกเกมแบบแนววางแผนไม่ก็เกมที่ 50 50 อย่าง MGO
勝敗を決めるのはスピー
โอเคครับมาแนะนำแต่ละอย่างของตัว moon gundam มันก่อนเลย ตัวหุ่นมันฟังดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรซับซ้อนครับ แต่ว่า ลองฟังผมดีๆแล้วกัน จากที่สังเกตนะครับขนาดผมยังไม่ได้แตะหุ่นอะไรเลยเนี่ย ไอ้แผงข้างหลังมันก็อยู่ดีๆมันก็ขยับเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม อย่างแรก ก็เป็น beam rifle จะเรียกว่าเป็น beam shotgun ของซาซาบิก็ได้ คล้ายๆกันครับ มีทั้งหมด 7 นัด แล้วก็อย่างต่อมาท่าฟัน ฟันธรรมดา ก็จะเป็นท่าต่อยแล้วก็ค่อยฟาดไปข้างหน้านะครับ ฟันข้าง ฟัน2ทีแล้วก็ tackle แล้วก็ dash ฟัน นี่ก็เป็น เข้าไปชนทีนึงแล้วค่อยถีบออกมา สังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่ไอ้แผงที่มันลอยอยู่เนี่ย มันไม่ได้ลอยแบบว่าธรรมดาเป็นของตกแต่งเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดผมไปยืนใกล้ๆมันอะ มันทำปฏิกิริยากับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ งั้นเราต่อไปกันเลยนะครับ อย่างแรกก็เป็น skill แรก skill แรกตัวนี้นะครับ ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรายังไม่ได้ทำให้ตัวไอ้แผงมันลอยอยู่นะครับ ต้องให้มันอยู่ข้างหลังก่อน อ่ะ งั้นเราต้องย้อนกลับก่อน แต่มันมีวิธีเอากลับมาอยู่ ถ้าไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
少しでも有利な状況。
ต้องให้มันอยู่ในร่างอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ อย่างนี้ นี่ ก็จะเป็นการส่งไปชน ถ้าเกิดเราไม่ส่งไปชนก็ตัวแผงของมันจะค่อยๆหลุดออกมาทีละอันทีละอันแล้วก็ลอยไปลอยมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนด้านหลัง skill แรกก็จะเป็นการ ถอยออกมายิง 2 นัด อย่างที่บอกไปนะครับว่าแผงมาลอยไปลอยมาอยู่ ถ้าเกิดเรากดใช้ skill แรกธรรมดา จะไม่สามารถส่งไปได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรส่งไปไง มันกำลังลอยไปลอยมาอยู่ แล้วทำยังไงถึงจะใช้ได้ อ่ะ เรามาดู skill 2กันนะครับ skill 2จะมีอยู่ 2 อย่างนั่นก็คือการ super armor เพื่อชน นี่ มันจะเป็นการเรียกกลับมาด้วยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้ skill แรกได้แล้ว กับอีกวิธีหนึ่งที่จะเรียกให้แผงกลับมาที่หลังก็คือ นี่ กด skill 2ด้านหลังก็จะเป็นการส่งทุกอย่างเนี่ยที่มันลอยไปลอยมานะครับ ไปชนอีกฝั่งหนึ่งแผงก็จะกลับมาติดที่ข้างหลังของเรา สรุปก็คือว่าตัวหุ่นตัวนี้ไอ้แผงข้างหลังมันเนี่ยมันคือ หัวใจหลักของมันเลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไรกับมัน มันก็จะค่อยๆลอยไปลอยมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้ววิธีการทำงานของมันจะมีเพียงแต่การส่งไปชนเท่านั้น อารมณ์คล้ายๆกับซอสบิดหลักๆเลยก็คือในกรณีที่มันลอยไปลอยมาอยู่ เราสามารถเลือกที่จะเข้าไปอยู่ใกล้มันก็ได้ เพื่อให้มันทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่าง หรือว่าเอาไว้ป้องกันตัวเอง หรือใช้ skill 2อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่เป็นทั้งชน ผมลืมบอกว่าถ้าชนมันสามารถต่อ combo ได้ นี่ต่อ combo ได้นะครับ ฟันต่อได้ หรือจะกด skill 2ด้านหลังก็ได้เพื่อให้ สิ่งที่เราส่งไปทุกอย่างนั้นกลับมาติดที่หลังเรานะครับ ผมชอบไอ้ลูกเล่นอย่างนี้มากเลย ก็ต้องใช้ควบคู่กันนะครับ ของที่ทำ damage เล็กๆน้อยๆได้ด้วย โดยการบินจ่อยเงี้ย คงจะเข้าใจวิธีการทำงานของไอ้แผงข้างหลังของมันแล้วนะครับ งั้นเรามารีวิว combo แต่ละอย่างกันดีกว่า ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกครับ แค่กด ยิงแล้วก็ตามด้วย skill แรก แล้วก็กดฟันแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่ง นี่ก็จะเป็นการเอาบีทอฮอกมาช่วยฟันนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนเป็นหุ่นที่ว่าเน้นปล่อยไอ้แผงลอยไปลอยมาทำ damage นะครับ นอกนั้นก็คือพวกท่ายิงท่าฟันกับ super armor ก็ตามสัญชาตญาณของตัวหุ่นมันเองเลย เป็นหุ่นที่มีวิธีการเล่นแตกต่างจากตัวอื่นๆมากๆครับ มาดูท่าไม้ตายดีกว่า ก็จะเป็นการเอาไอ้แผงนี่เข้ามาฟาดแล้วก็ตามด้วย ฟาดแม่ง <laughs> อย่างกับไม้หน้าสาม ไม่ว่าคุณจะกดส่งไปยังไงก็ มันก็จะเป็นอาวุธที่สามารถส่งไปชนได้อย่างเดียว เสียดายมันน่าจะแบบว่าทำให้มันเอามาฟาดเหมือนตอน ulti ได้อะอย่างที่บอกฮะไอ้แผงข้างหลังเนี่ยมันดูเหมือนจะซับซ้อน แต่ถ้าเข้าใจวิธีการทำงานของมันด้วย skill 1กับ skill 2แล้วก็มันก็ไม่ได้งงอย่างที่คิดครับ วิธีการใช้ไอ้แผงนี่ก็ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ด้วย เหมือนพยายามให้เราอยากใช้ skill ให้มันครบๆนะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวหุ่นมันไม่เคยลงเกมไหนมาก่อน เราก็ไม่สามารถเทียบได้ว่า หุ่นมันวิธีการทำงานเหมือนอะไร ขนาดเกมหลักเนี่ยมันไม่มีตัวไหนแบบว่าส่งของไปเพื่อให้มันไล่ชนแล้วก็สามารถเรียกกลับมาได้อะไรอย่างนี้เลยนะ ทีมที่เราจะเอาไปเล่นก็ เดี๋ยวต้องจัดใหม่สินะก็เอาเซตนี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนมาแค่เอา moon gundam เนี่ยมาตั้งเป็นตัวแรกแล้วก็ตามด้วยโจโฉรีบอร์นสไตวิดอม ตามนั้นไป ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมเลยครับตบ bot เอาเลิกกับชัยก่อน เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในตอนนี้เลยนะครับ เรียก bot มาเป็นเหยื่อ หรือกูอาจจะเป็นเหยื่อเอง พร้อมแล้วก็ลุยเลย เห็นว่าหลังๆนี่เกมมัน ขยันเริ่มปรับอาวุธหุ่นใหม่หลายตัวแล้วนะ อย่างที่ผมเล่นพวกหุ่นบางตัวที่อยู่ใน ID ตัวเองเนี่ย อย่างเช่นฟอร์มยูนิคอนก็เปลี่ยนจากการชาร์จ missile มาเป็นอาวุธด้านหลังแทนไบโอก็เช่นเดียวกันครับ มีการปาดาบเพิ่ม คือก็เกมมันก็มีแบบว่าสร้างสรรค์ท่าอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นนะ โอเค
勝敗を決めるのはスピード。
ฟันเนลไปเจอปะทะกับแผง
の増援に包囲される前に。
ดวงจันทร์ นี่ส่งไปก่อน โดนหรือเปล่าไม่รู้ ส่งได้ก็ส่ง แล้วจะมาเล่นอะไรอ้อมหลังตึกว่าฮามาน มา กันได้นิดหน่อย ส่งไป นี่โห จำนวนมันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งโดนง่ายแหละ ไปส่ง นี่แน่ ตัวนี้มัน เล่นยิงสบายๆปล่อย ไอ้แผงไว้เรื่อยๆอ่ะ combo นี่ชนไปทีเดียวก็พองามๆนะฮะเดี๋ยวลองแบบรอบนี้แบบไปยิงใกล้ๆมันดีกว่าเอาแผงไว้ทรมานมันเล่นเมื่อไหร่มันจะลงมาวะมาแล้วสไตรค์นัว ขอชนหน่อยครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไม่โดนแหมแต่เล่นไม่ซื่อนะไอ้เฮียบอท ไม่เป็นไร ส่งของไป ชน โอเคชนมิดก็ยังดี ลุกขึ้นมาเร็วส่งไปนี่รอบนี้กูจะยืนจ่อมันใกล้ๆนี่เห็นป่ะพอเรายืนมันใกล้ๆเนี่ยมันจะทำ damage แบบเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ <laughs> เหมือนมันกวนพอกวนได้อ่ะ ไปเอาทุกอย่างชนแม่ง ทำไมตายอีก ไม่เป็นไร ส่งของทุกอย่างที่มีให้พร้อมก็พอฮะ นี่แหละ ชิวๆครับถ้าเกิดรู้วิธีใช้ skill ก็เล่นง่ายอ่ะ ไม่ต้องเข้าใจยากเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโมโหโมโหบอลโมโหบอลโมโห ชน ลืมกด combo ทุกทีเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นมาเร็วส่งบิด เอาส่งบิดไม่ทันนี่ก็ได้ เนี่ยต้องโดนสักอันนึงอ่ะ <laughs> stun ulti ไม้หน้าสาม ตายหาไปชาก่อนที่มึงจะขับซาตามี่ ไงต่อไงต่อชนเอ้ยยังไม่ทัน ไป ไป เหลือ700ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ใช้ของครบแล้ว เห็นบอกแล้วหุ่นแม่งไม่ได้ถ้าเกิดเข้าใจวิธีใช้ไอ้บิดนี่คือแม่ง มันจะเล่นสนุกขึ้นมาเลย ส่งไป ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ โอ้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 มันแพทริกกำลังยิงถั่วใส่คุณ นี่ มาต่อเปล่า เล่นปล่อยของอย่างเดียวละ เลื่อนน้อย นี่แน่นี่แน่ ไปของเสร็จไงนี่เอ้ยลืมปล่อย โดนสักอันนึงเรียบร้อยกันสวย เหลืออีก2ทีโอ้ยรอบนี้ชิวๆรอบนี้คือว่าหุ่นแบบว่าไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมาก ไปส่งไป แต่โอ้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 ดีนะสตันทัน แม่งปล่อย pressure มาพอดี ชน ฟันเนลเจอของกูเปล่า <laughs> ของกูมีจำนวนเยอะกว่าแถมแม่นด้วย ส่งเฮ้ย เด้งไม่ทันไม่พูดดิดีโตไม่ทันไอ้โจโฉดีกว่า โจโฉเป็นหุ่นที่แบบว่า พวกโปรเขาจะชอบมีกันเพราะว่ามันเก่งสุดแล้วในบรรดาสามก๊กทั้งหมด นี่เรียบร้อย เออว่ะแต่ว่าไปยังไม่ได้รีวิวพวกคุณสามก๊กทั้งหมดเลยนี่ว่ะเราเล่นไปแค่เล่าปี่ตัวเดียวเอง โอ้ ปาด กันก่อนกูรู้เอ้ยอันแน่เจอของกูเพลงดาบ เพลิงนก วิหกอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้เรื่องอะไรนี่ ชี้นิ้วขึ้นฟ้าอ๋อไม่ได้ชี้นิ้วด่า <laughs> ไปต่อ
戦いは。
มาดูเป็นหุ่นเลยแบบว่าเล่นเล่นชิวๆได้นะไอ้ moon gundam ทุกอย่างเขาแค่แบบว่าปล่อยของให้เป็นก็พอ มันก็ไม่ได้ปล่อยยากอะไรขนาดนั้นอ่ะมันแค่ปล่อยไปชนเสร็จแล้วก็พอเราได้จังหวะที่คนมันไม่สนใจเอาเฮียเปิดมากูเจอบอทเลยเหรอ ยังไม่แบบให้เหลือสัก60-70 วิค่อยเจอเหรอไม่เป็นไร ก็ปล่อย ไอ้แผงนี่ไปชนเรื่อยๆเรื่อยๆคล้ายๆกับเราส่งซีฟันเนลกับซอสบิดไปเผื่อว่ามันจะโดนสักจังหวะหนึ่งอะ ไม่แน่ใจว่าในมังงะมันอาวุธเยอะกว่านี้หรือเปล่าแต่ของลูกเล่นหลักมันก็ได้จะอยู่ที่ไอ้แผงข้างหลังมันนั่นแหละ
収めるつもりはない。
ส่งไป โดน โดนแล้วสตันด้วยเรื่องของเรื่อง ไม่ได้แบบว่าโดนแล้วล้มโง่ ส่งไปเอาไม่ทันส่งไปทำไมอ่ะก็ชน ระบบอัจฉริยะ ไปส่งไป ดีดไม่โดน ส่งแผงไป ไม่ต้องเล่นอะไรชนก็ได้แต่ขอชนแล้วกันเพื่อความมันไม่ <laughs> ต่อคอมโบกับยาน support รีบลงมาก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวไอ้แผงหมดเมื่อไหร่ก็ค่อยกด skill 2เนี่ยทำเงี้ยไปเรื่อยๆ สบายๆแหม ดีตัว ต่อมันต่อมัน จิ้วจิ้วโอ้โห ต่อได้เรื่อยๆ สบายๆอ่ะส่งของ แม่อย่างนั้นก็ยังโดนบอดไปขึ้นมาขึ้นมา ไถ อ้าวไม่กันขอบคุณครับ กล่าวว่าจะล่อซะก่อนตอนแรก ไป ส่ง กว่าจะหน้าด้านสักหน่อยแต่ไม่ได้ผลไม่เป็นไร ส่งไป ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆแหม คุณจะรอแบบว่าไม่ต้องรอให้มันปล่อยของให้หมดก็ได้คุณจะส่งไปเลยตอนนี้ก็ยังได้ จะได้เรียกกลับมาไวๆไง reload อ่ะส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปทรมานมันทรมานมัน โอ้ยทรมานกูอะทรมาน ทรมานเอ้ยเดี๋ยวนะ super armor เรียบร้อยรีบๆลงมาผมจะได้กด ulti ใส่คุณ moon gundam ต้องการจะใส่เดี่ยวคุณมา เฮ้ยสเนล โดนเรียบร้อย เอาไม้ทีไปแดกเอ้ยไม่ใช่ไม้ทีนี่มันเรื่องไม้มงดวงจันทร์ <laughs> เนี่ยไปหลอกไปหลอกไปหลอกแหม เร็วไม่เบานะเราอ่ะเอาแม่งหลบได้หมดเลยว่ะโหสุดยอดจริงๆที่เป็นหุ่นใหม่คอร์สบูทโหไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าเคยโผล่เกมไหนมา สบายสบายชิวๆ นี่ท่าเท่ท่าเท่
戦いは。
แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือหุ่นก็ มันด้วยความที่มันไม่ค่อยแบบว่าโผล่เกมอื่นๆนอกจากอย่างที่ผมว่ามาถ้ามันอาจจะแบบไม่ได้เวอร์วังอลังการได้มากแต่ก็ชอบอะถือว่าใช้ได้ ระบบสุ่มคู่วันนี้มันเป็นเหี้ยอะไรวะปกติ
それでは。
มันต้องรอสักประมาณ 70-80 วิถึงจะหาบอทมาให้อันนี้คือมันประเคนบอทมาให้เจอเลยอะ เกมเขาเป็นอะไรหรือว่าก็แบบว่าเอ้ยไอ้นี่มันนักตบบอทในตำนานนี่หว่าเอาบอทไปเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องรอหรอกเสียเวลา สงสัยอยากให้จบคลิปไวแต่จบคลิปไวก็ดีจะได้ไปทำแบบหุ่นตัวอื่นต่อ มา ชาวป่ามาแล้วเอ้ยจริงๆไม่ได้เรียกว่าชาวป่าเขาเรียกว่าชาวดวงจันทร์
壊れる前に出て、
moon gundam ถ้าผมจำไม่ผิดเอาเฮียทำไมจอยคู่โอเค
少しでも有利な状況を。
มัวแต่พูดมาก จริงๆจริงๆพระเอกก็เป็นชาวดวงจันทร์นะครับ แล้วก็แบบว่ามีอารยธรรมลึกลับกันที่ดาวดวงจันทร์นั่นแหละเอ้ยดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวดวงจันทร์ก็คือดวงจันทร์สิวะ ผมรู้เรื่องย่อแค่นั้นนั่นแหละ นอกนั้นก็คือรู้แค่ว่ามีอามุโรไปโผล่ด้วยพร้อมกับริกดีเจ แต่คงคิดว่าริกดีเจไม่น่าจะโผล่เกมนี้หรอกมันน่าจะไปโผล่แบบโอเปอร์อะไรเงี้ย แต่ moon gundam ก็อาจจะมีสิทธิ์มาโผล่โอเปอร์อยู่นะ คิดว่า ใช้สูตรเดียวกับฟัวเมอร์ยูนิคอนได้นะคือปล่อยโล่เอาไว้อะแล้วก็ รอให้มันชนของมันเองแล้วก็กดกันดักแม่ง อยู่ อันนี้หลอก เขาเรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อน ชน ไอชนนี่มันเหมือนกับไอเนี่ยจีเซลทอล์กแพ็ก นะฮะ ไม่ได้กด combo เลย กดสักหน่อยแล้วกันมารีบลุกขึ้นมาครับอัสลัน โอ้ยไม่ได้กดเอาละอัสลันกูโหด โหดจัด ส่งบีดไป หมดขนาดนี้เอ้ยเอ้ยมันเอาโล่ชนเรา ถอยก่อนดีกว่าเหมือนโดนลุม อันแน่แน่อยากยิงกูถอย ถอยได้ยาวไม่เป็นไร ไปเอ้ยกูผิด จะส่งนี่ นั่นแหละยิงยิงยิง เอาสตันสวยครับพี่รุ่นพี่ฟูมินะ ไป ไปเลยส่งบีดไม่ตายแม่งล้มก่อน ไม่เป็นไรส่งใหม่ไปเรื่อยๆของผมเยอะ มาปิดท้ายได้แล้วซอสไตล์ไม่เป็นไรกูไม่เข้า <laughs> เรียกบีกลับมาก่อน ส่งของไปครับส่งของไปไม่ต้องทีอ้าวโมโหโมโหสไตล์เขาโมโหแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโมโหจริงว่ะ เด้ง ไม้ตายคืนไม่โกง เอาไปแดก ตายยังวะยังไม่ตายโอเคเอ้ยตายไปแล้วแต่ว่า เหลือแค่น้องหมี น้องหมีนั่งโง่ ส่งไป ไปจะตายก่อนหรือเปล่าวะไม่รู้ ไม่ตายหรอกเชื่อกูดิไป ต้องโดนสักอันหนึ่งอะกูบอกแล้ว ส่ง เรียบร้อยตอกใส่หัวหมี ชอบวิธีการเล่นอย่างนี้มากเลย <laughs> ปล่อยของไปเรื่อยๆอยากจะเรียกกลับมาก็ กดแม่งชนไป โดนไม่โดนช่างมันขอแค่เรียกกลับมาจะได้ส่งของไปต่อนะฮะ ชอบ วิธีการเล่นแบบนี้ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับ moon gundam จาก moon gundam <laughs> ตามชื่อเป็นหุ่นที่ใช้แผงลูกดวงจันทร์ข้างหลังเป็นอาวุธของหากินประจำตัวนี้เลยตอนแรกที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้ก็ อาจจะแบบงงๆว่าเอ้ยของมันใช้ยังไงวะทำไมกดส่งไปไม่ได้แต่พอใช้ skill 1กับ skill 2เป็นแล้วรู้วิธีใช้ปั๊บนี่สนุกเลยวิธีในการเล่นตัวนี้คลิปหน้าจะเป็นหุ่นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับใครที่อยากจะส่งหุ่นมาให้รีวิวหรือว่า request ก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยเช่นเคยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ